สวัสดีครับ ผมนายธีรวัฒน์ บุญชนกนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องเล่นใน อาร์ บี อาร์ ยู Fitness Center ของเรานะครับผม
ชิ้นแรกของเราคือ จักรยานไฟฟ้า เพื่อการออกกำลังกาย เมื่อทำการปั่น ตัวเครื่องจะเริ่มทำงานและแสดงผล ทำความเข้าใจง่ายๆ ดังนี้ นี่คือปุ่มรีเซ็ตข้อมูล รีเซ็ตข้อมูลทั้งหมด ปุ่มกู้คืนข้อมูล ปุ่มโหมดเพื่อใช้เรียกดูข้อมูลต่างๆ ปุ่มลงและปุ่มขึ้น นี่คือแสดงความเร็ว แสดงเวลาในการปั่น แสดงระยะทางเป็นกิโลเมตร แสดงแคลอรี่ที่ใช้ในการปั่น แสดงอัตราการเต้นหัวใจ ปุ่มนี้เพื่อใช้เพิ่มหรือลดน้ำหนักในการปั่น และนี่คือสายรัดเท้า กล้ามเนื้อที่ได้จากจักรยานไฟฟ้า กลูเตียสแม็กซิมัส กล้ามเนื้อชุดแฮมสตริง ควอดไตรเซปส์ กล้ามเนื้อปลายขาด้านหลัง คาฟมัสเซิล ด้านหน้า ทิเบียลิสแอนทีเรีย หน้าท้อง ฮิปเฟล็กเซอร์ การออกกำลังกายด้วยจักรยานไฟฟ้า เหมาะสำหรับการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ และยังช่วยการหายใจและไหลเวียนเลือด อีกทั้งยังเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่อยากดูแลสุขภาพตนเอง ชิ้นต่อมาของเราคือ ดัมเบล ดัมเบลจะมีหลากหลายขนาดโดยเริ่มต้นที่ สอง กิโล หรือ สองจุดห้า กิโลขึ้นไป เมื่อเราเล่นน้ำหนักน้อยควรยกที่ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งขึ้นไปต่อเซต เมื่อมีการเพิ่มน้ำหนักควรลดจำนวนครั้งต่อเซตให้น้อยลง ไม่ควรเล่นน้ำหนักน้อยหรือน้ำหนักเดิมเป็นเวลานาน เพราะจะทำให้ไม่เกิดการพัฒนาของกล้ามเนื้อได้ กล้ามเนื้อที่ได้จากการเล่นดัมเบลคือ ไตรเซปส์ กล้ามเนื้อแขนด้านหลัง และไบเซปส์ กล้ามเนื้อแขนด้านหน้า และเบรคิโอเรเดียลิส การเล่นดัมเบลช่วยในการขยายตัวของกล้ามเนื้อและพัฒนากล้ามเนื้อ อีกทั้งยังพัฒนาระบบประสาทในการบังคับของกล้ามเนื้อให้ยกน้ำหนักได้ต่อครั้ง ต่อไปคือเชือกกระโดด เชือกกระโดดเป็นการพัฒนาระบบประสาทและกล้ามเนื้อ เพื่อให้มีความสัมพันธ์กันในระหว่างกระโดดได้อย่างสอดคล้อง ฝึกกล้ามเนื้อ พัฒนาระบบไหลเวียนเลือด และฝึกสมาธิไปในตัว การกระโดดเชือกสามารถออกแบบท่าทางได้หลายรูปแบบตามใจผู้เล่น เช่น กระโดดขาคู่ กระโดดขาเดี่ยว และกระโดดสลับขา
เอาละครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนคงจะได้ข้อมูลสำหรับการเล่นฟิตเนสของเรานะครับผม ขอบคุณครับ